สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวเตาฟืนกันบ้างค่ะ การที่เราจะปิ้งย่างด้วยเตาฟืน การคุมเปลวไฟก็มีส่วนสำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือการเลือกใช้เตาค่ะ เตาปิ้งย่างต้องมีหน้ากว้างเพียงพอ สามารถเติมถ่านเติมฟืนได้ง่าย และระบายลมได้ดี วันนี้ก็พามาดูเตาปิ้งย่างของเรากันบ้างค่ะ หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นเคาน์เตอร์เตาแบบนี้ เป็นเคาน์เตอร์เตาโบราณที่ร้านเราดีไซน์ออกมาให้มีรุ่นหัวแก๊สด้วย คนยุคใหม่ก็สามารถใช้งานได้และใช้งานง่ายมาก ย่างหมูด้วยเตาโบราณ หมูน่ากินและฉ่ำมากค่ะ รุ่นเตาฟืนที่ร้านจะมีให้เลือกหลายแบบเลยค่ะ มีตั้งแต่ไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ และไซส์พิเศษค่ะ และมีทั้งแบบงานปูนและงานหินขัดค่ะ และยังมีให้เลือกหลายสีด้วยค่ะ งานที่ร้านทุกไซส์จะเป็นงานแยก สอง ชิ้นแบบนี้เลยค่ะ ใครอยากจะให้รีวิวเตาแก๊สหรือเตาถ่านสามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ หน้าร้านของเราตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีอำเภอเมืองตำบลเจดีย์หักค่ะ ไม่มีสาขาอื่นมีที่นี่ที่เดียว ลูกค้าสามารถนำรถมารับสินค้าหน้าร้านเองก็ได้ค่ะ หรือจะให้ร้านเราจะส่งแบบนี้ก็ได้ค่ะ มีบริการจะส่งทั่วประเทศเลย ทางขนส่งจะยกวางให้ถึงที่และติดตั้งอุปกรณ์ให้เรียบร้อยเลยค่ะ ก็ฝากร้านของเราไว้ด้วยนะคะ ร้านเตาอั้งโล่จีนโบราณราชบุรี อยากได้สินค้าดีและราคาสบายกระเป๋ามาที่ร้านเราได้เลยค่ะ ครบจบแน่นอนไม่ว่าจะแต่งสวนแต่งบ้านแต่งห้องครัว